แซ่บเต็มตา คิมเบอร์ลี่นุ่งวันพีชอวดความเผ็ด สาดคำเด็ดโตแล้วพี่ชายไม่ว่า ชาวเน็ตแห่ซูมสนั่นไอจี เรียกว่าใช้วันว่างหยุดยาว หิ้วกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์สำหรับนางเอกมากความสามารถ คิมเบอร์ลี่ ที่ได้ควงหวานใจอย่างหนุ่มหมากปริญไปด้วย แหมแหมแหมไปทั้งทีและช่วงซัมเมอร์อากาศร้อนๆแบบนี้ สาวคิมก็ไม่พลาดสาดทีเด็ด ที่ทำเอาแฟนคลับต้องร้องว้าวกันเป็นแถว โดยสาวคิมได้โพสต์ภาพนุ่งวันพีซสุดแซ่บเว้าหลังเกือบถึงก้น โชว์ความเผ็ด อวดเต้าความเซ็กซี่เบาๆ ก้นกลมเด้ง บอดี้สัดส่วนร่างกายสุดเป๊ะปัง สมกับเจ้าแม่สายออกกำลังกายจริงๆนะจ๊ะ เรียกว่าแซ่บเต็มตาระเบิดลงที่สุดเลยจ้ะ มาพร้อมแคปชั่นเด็ดว่า โตแล้วพี่ชายไม่ว่าแหมแหมแหมแซ่บเบอร์แรงแบบนี้ ใครจะกล้าว่าลงได้ละจ๊ะสาวคริม